สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ใน map แนวตามหานะครับ ถ้าเกิดเรามองไปทางขวามือของผมนะฮะตรงนี้จะ อ่าจะเจอกับโรงงานของ Poppy Playtime นะครับ ส่วนทางซ้ายมือเนี่ยจะเจอกับสวนสนุกของพิกกี้นะฮะ น่าจะจำกันได้นะครับ แต่สิ่งที่เรามาตามหาวันนี้ไม่เกี่ยวกับสองอย่างนี้เลย นั่นคือเมื่อกี้ที่วิ่งผ่านไปนะครับ เรามาตามหา Rainbow Friends นะฮะ ข้างหน้าตรงนี้นี่มี glitch มีสีแดง มีเหมือนเป็นปีศาจเหมือนเดคูล่านะฮะ อ๋อ เป็นแพ็คอันนี้ ห้าร้อยเลยเหรอ ห้าร้อย Robux เลยนะฮะ ต่อตัวหนึ่งหรือว่าทั้งแพ็คเนี่ย มันกดไม่ขึ้นเมื่อกี้ อ่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนี้ ราคาสูงมาก อันนี้คือ Blue อันแรกเลยเจ้า Blue Blue ปกติใช่ไหม เออเออเออ เอาเป็น Blue เวอร์ชันมินิอีกแล้วนะฮะ ไม่ใช่ตัวใหญ่นะครับ แต่หน้าก็เหมือนอยู่ อ่ะ อันนี้คือ Blue ปกติ แล้วเด้งขึ้นมาทำไมเนี่ย โรงงานจะกว้างสักแค่ไหน ข้างในไม่เหมือนกัน อันนี้อะไรเนี่ย ตู้ ตู้ขายตั๋ว มีสองตู้ เข้าไปในโรงงาน เฮ้ย ก็กว้างเหมือนกันนะ มันน่าจะเป็นของแปลกๆนะฮะ ที่ไม่เหมือนเพื่อนอยู่ในนี้ แต่เหมือนจะไม่มี อ่ะไป ห้องต้องกว้าง ยี่สิบ อันนะครับ จะเก็บได้ครบไหม มีเป็นแพ็คแล้วสามอัน ห้องนี้คือ เหมือนเป็นอุโมงค์ ข้างบนมีฝาท่อ เอ้ย แมงมุมตรงนี้ น่าจะใช่ spider ใช่ไหม อ่ะฮะ อ้าว ไม่ใช่ ใหญ่แมงมุมไม่เกี่ยว ท่อตรงนี้ล่ะ ท่อตรงนี้ไปได้ นี่ไง โอ้ อันนี้คือ Dark Electro Blue นี่ เริ่มแบบมีความแปลกฮะ มีเอฟเฟกต์ ตัวเป็นสีฟ้า สีดำ โอเค สองอันแล้ว ออกมาต่อกับห้อง Security อ๋อ มาทางนี้นี่เอง ในห้อง Security มีไหม มีครับ Control Blue อ๋อ เป็นหุ่นอันนี้ฮะ เป็นหุ่นกระบอก เอาออกไม่ได้เหรอเพื่อน เข้าไม่ได้เหรอเพื่อน อ๋อ เข้าไม่ได้ ต้องมาทางนี้ อันนี้เป็นเวทีครับ โอ้ มีที่นั่งดูด้วย อันนี้คืออะไรสีเขียว Green Blue เจ้า Blue กลายเป็นสีเขียว หาง่ายสุดเลย Common น้ำลายยังเป็นสีฟ้าอยู่ บนเวทีนี่นี่นี่ อ่า Neon Blue เจ้า Blue เป็นนีออน คืออันนี้ เรืองแสงได้ แต่เหมือนเดิม โอ้ ทะลุได้ นี่อะไร Black Hole Blue อ่า มีเอฟเฟกต์หลุมดำ ตัวเป็นนีออน สีม่วงๆ ในห้องที่เป็นโกดังเมื่อกี้ยังดูไม่ทั่วเลยนะฮะ มันน่าจะมีนะในห้องนี้ นี่ไง ซอมบี้ ซอมบี้ Blue ซอมบี้ Blue โอ้โอ้ แขนขาดด้วยข้างหนึ่ง ข้างหลังตรงนี้ข้างบน ตรงของกินเออนี่ไง Bee Blue เป็นผึ้งเหรอ Bee Blue อ่าเป็นลายเป็นผึ้งฮะ สีดำสีเหลือง ข้างบนเป็นรังผึ้ง มันก็สวยดีนะ เรามาในฝั่งสวนสนุกของพิกกี้กันบ้างนะครับด้านนี้มีเครื่องเล่นอยู่เจ้าแมงมุมโอ้โหอันนี้ผมจำได้เลยผมเคยเล่นเมื่อนานมาแล้วแล้วก็ไม่เคยขึ้นอีกเลยนะ <laughs> คือลงมาแล้วเนี่ย อ้วก อ้วกเลยแต่มีไหมตรงนี้ skin อยู่ข้างบน สีแดงๆอันนี้ ไม่ใช่อ๋อนี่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 โอ้โห เจออะไรไม่เจอ เจอเจ้าบลูมีกลิ่น อืมมาทั้งรูปมาทั้งสีมาทั้งกลิ่น เออโอเค บนชิงช้าสวรรค์ขึ้นไม่ได้ ปีนไม่ได้ เฮ้ยเดินรอบแล้วนะ ไม่เจอเลยเจอแค่อันเดียว วัด ตรงนี้ตรงกลาง ด้านนี้ไม่ค่อยมีเลยเหรอ เฮ้ยไม่มีเลยด้านนี้ อ๋อนี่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 ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ยหายากอยู่ฮะ ขึ้นไปข้างบน ตรงนู้นอะไรอ่ะ ตรงนู้นคือที่ไหน เออนี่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 เจอแล้วบนหลังคา เอออันนี้ นี่นี่อีกอันหนึ่งอ่า Clown Blue นะฮะ เจ้าตัวตลก นี่ เจ้าของพื้นที่มาเอง แล้วก็บนหลังคาตรงนี้ ถึงไหม อืม อืม อันนี้คือ Crazy Blue Crazy Crazy ยังไง อ่าเป็นสีชมพูตาเป็นสีเขียว แล้วเอ๊ะเหมือนมัมมี่มากกว่า Mommy Long Legs ตาสีเขียวเนี่ย ทำไมเรียกว่า Crazy ล่ะ ใช่เลยเนี่ย Mommy Long Legs Mommy Long Legs นี่ร่าง Blue โอเค คำใบ้ไม่ช่วยอะไรเลย ส่วนฉากหลังนี่คือเหมือนกันนะครับอยู่หน้าโรงหนัง เอ่อ มันดูยาก เราได้มากี่อันนะ เราได้มาสิบเอ็ดอันอีกเก้าอัน แต่น่าจะเป็นในกลุ่มหนึ่งอันแล้วแล้วก็สามอันตรงนู้น ก็สี่อันใช่ไหม ห้าร้อย Robux นะฮะน่าจะสามตัวเลย คงไม่ใช่แค่ตัวเดียว เรียบร้อย นี่นี่นี่ ดูเท่ดีฮะ กลมกลืนไปกับสีถนนเลย อ่ะอันนี้คือชื่อว่าอะไร ชื่อว่าอะไรนะ แวมไพร์แวมไพร์ แล้วก็ King Blue นะฮะ แต่ตัวเป็นสีส้ม คือมงกุฎอ่ะมีอยู่แล้ว แต่อันนี้มีออร่าด้วยแล้วก็มีผ้าโพกข้างหลังนะฮะ ส่วนอีกอันหนึ่งอันนี้ พิบบี้บลูเหมือนเป็น glitch มากกว่า ตัวเป็น glitch เอ้ยสวยดี มีแว่นตาด้วย เอฟเฟกต์สวยดีอันนี้ ดูลายตาดีฮะ โอ้โอ้นี่ไง โอ้ระเบิด Explosive Explosive เป็นระเบิด แค่เนี้ย อ๋อ ข้างบนมีที่จุด อืม ดูให้ละเอียด ดูให้ทั่ว อันนี้ นี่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 อีกอันหนึ่งโอ้ยพลาดไปได้ยังไง Electro Blue Electro ตัวสายฟ้า เฮ้ย นี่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 ใช่หรือเปล่า โอ้พลาดไปได้ยังไง Panda Blue Panda Blue มา <laughs> น่ารัก น่ารัก ถือเพนเอ้ย ถือไม้ไผ่ด้วย เป็นแพนด้าฮะ เจ้าบลูกลายเป็นแพนด้า นี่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 โอ้โห ไม่กระโดดไม่รู้เลย Super Blue เป็นซูเปอร์แมนซะงั้น อืม อ่ะฮะ <laughs> ผ้าสวยอยู่ เออโอ้โห เจ้าบลูเป็นตุ๊กตา เจ้าบลูเป็นตุ๊กตาครับ นี่ อ่ะฮะ มงกุฎเป็นสีดำ ตุ๊กตาดำขาว โอเค เหลืออีกสี่อัน เหลืออีกสี่อัน มันน่าจะอยู่โซนนี้แหละ เพราะรู้สึกว่ามันยังน้อยอยู่ มันน่าจะมีมากกว่านี้ แต่ว่ามันคืออะไรกัน มันคืออะไรที่เรามองไม่เห็น มันอาจจะกลมกลืนอยู่กับพื้น อยู่กับสิ่งของ อ่า ดูยากมาก ในห้องนี้น่าจะมีนะ มันควรจะมี แต่มันไม่มี เออ นี่นี่ โอ้โห Pink Blue เอ๊ะ Pink Blue อ๋อ สีชมพู นึกว่าสีขาว เจ้า Blue กันเป็นสีชมพู อ้าว อ่ะฮะ เจ้า Blue กันเป็นสีชมพูฮะ คล้ายๆ Mommy Long Legs เมื่อกี้ สิบเจ็ดอันเหลืออีกสามอัน โอ้โห ดูยากมาก มีสามอันที่ยังไม่ได้นะฮะ ก็คืออันนี้เป็นวงแหวนนะครับ วงแหวนนางฟ้าตกอยู่ที่พื้น แล้วก็เข้ากรุ๊ป ส่วนอันนี้คืออยู่ใกล้ๆกับที่จอดรถ อยู่ใกล้ๆกับที่จอดรถ โอเค อยู่ใกล้ๆกับที่จอดรถ แถวนี้แหละ ถ้าอย่างนั้น อันนี้เก็บแล้ว Super Blue อ๋อ โอ้ <laughs> ขนาดเดินหลายรอบยังพลาดไปได้ อ่าโอเค Blue Neon อ่ะเป็นเรืองแสงนะฮะ สีดำสีเหลือง เหลือแค่อันเดียวครับ อีกอันนึงคือกรุ๊ป อันนี้คือเข้ากรุ๊ปนะฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยหาไม่เจอจริงๆ มันจะมีวงแหวนตกอยู่นะครับ ไม่รู้ตรงไหน คำใบ้ไม่ค่อยไม่ค่อยช่วยอะไรเลย ดูยาก อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ